เพื่อนจ๋าแกงไก่ แกงไข่ใส่ บักอื้อกับ เห็ด สูตรได้ลง ใส่น้ำปลาร้าใส่ปรุงแล้วล่ะแซ่บแล้วนัวแล้วแต่ว่า ได้ลงสิใส่ผักอีตูก็สิปิดไฟ เดี๋ยวกินข้าวเลยลูกกินข้าวรอพี่ต้นต้นกำลังเขาไปส่งนะส่ง อยู่หมออำนาจ เขาจะมารับอีก โอ้เป็นไข้ วัดกันหมดทุกคนเลยในโรงงานสิบกว่าคน เป็นเบิดเลย ยังยายหลงผู้เดียวว่าท่านเป็น ยังยายหลงผู้เดียวอีหลี นอกนั้นเป็นหมดเลย ยายหลงกินผักหลายเด้อ ภูมิละภูมิสูง ผู้ใดภูมิบ่สูงเนี่ยเรียบร้อยอืมแซ่บแล้ว ปิด เอาฟ้าไว้ใส่ หัดเอ้ยมากินข้าวลูก ตักข้าวซดน้ำร้อนๆเนี่ย รอพี่ต้น กินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งรอเขามารับ ฉีดยาบ่ฉีดยาบ่หายฉีดยาหมดทุกคนเลย คลินิก เนี่ยตักแกงกินเลยข้าวก็เต็มหม้อเลยนะ กินอุ่นๆแกงไก่ใส่ ฟักทองใส่เห็ด นั่นแหละกินเสร็จก็รอเขาไปฉีดยามาเขาให้ยามาก็กินยาเลยเพราะว่ากินข้าวไปแล้ว อืม บอฉีด